จะได้อ่านให้ AI ได้รับทราบรับรู้นะว่ามาปฏิสัมพันธ์กันนะจ๊ะ ขอบคุณสวัสดีทักทาย ใครเอ่ยอยู่กับเจวันนะจ๊ะเจวันทำกับข้าวอยู่ใช่มั้งจ้าเจวัน ทำกับข้าวเผื่อด้วยนะจ๊ะนี่สมคิดก็ฝากท้องแนนก็เราก็มาแสดงตัวตนให้ AI รู้ว่าเราก็ยังทำงานอยู่นะจ๊ะ เราก็ยังทำงานอยู่ได้เช่นกันนะจ๊ะ น้องคริสตันอะไร อ่านชื่อไม่ออก <laughs> ก็เดี๋ยวก็ทุ่มเดี๋ยวก็5 โมงเดี๋ยวก็เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรไม่รู้ แล้วก็ เปิดไปจ้ะให้คะแนนหรือไม่ให้คะจังนะ แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสมคิดเจวันมาแล้วนะคะกำลังบวกจ้ะ ส่งกำลังใจและคิดถึงจ้าคิดถึงวันไปทำงานก็จะไม่เห็นหน้าสมคิดนะจ๊ะก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะเสาร์อาทิตย์เราก็จะไป ชื่อจุอะไรคะ สวัสดียามเช้าค่ะมาส่งพลังบวกกำลังใจนะคะข้าวก็ทำเผื่อด้วยนะจ๊ะ ฝากท้องด้วยคนนะจ้าวันนี้ อ๋อ อะไรเอ่ยขึ้นมา มะม่วง อะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะมันเป็น ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นเส้นเราต้องกินแบบที่มันเหิมเหิมหำหามกำลังเหลืองๆกินก็ ชื่อจุอะไรคะ สวัสดียามเช้าค่ะมาส่งพลังบวกกำลังใจนะคะด้วยนะจ๊ะเช้านี้ไปกินข้าวที่เมืองไทยดีกว่า เบื่อกับข้าวแคนาดามีแต่ซ้ำๆซากๆเพื่อนๆ อาหารก็มีจำไม่ติดลบจ้า temperature 10 องศานะจ๊ะ ไม่ได้ลบอะไรนะจ๊ะถ้าลบไปถึงไม่มี snow แล้วจ้า snow ก็หยุดตกไปชั่ว ไม่กี่เดือนประมาณ3 เดือน4 เดือน เดี๋ยวก็มาอีกแล้ว เจวัน <laughs> อ่านของเจวันก่อนนะจ๊ะขออนุญาตจ้ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้วันศุกร์ก็เลยได้ มีเวลาพักผ่อนจ้าก็ได้มาเปิด ทุ่มครึ่ง <laughs> ขอบคุณมากค่ะจุลีเจวันฝากสวัสดีเพื่อนๆรอบห้อง ที่จะเข้ามาทุกคนนะคะเจสโน อาจารย์เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ ยังไม่มาก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะใครผ่านเดี๋ยวก็ทุ่มเดี๋ยวก็5 โมงเดี๋ยวก็เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรไม่รู้ แล้วก็ เปิดไปจ้ะให้คะแนนหรือไม่ให้ใบพรึบพรับพรึบพรับไวมากเพื่อนๆเอ๋ยอาทิตย์หน้านี่เนี่ย แตกใบอ่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะ S คูณ4ไลท์ทีไรก็ ภาพจะตัดภาพของอีชั้นไปเรื่อยเมื่อกี้ก็หมุนติ้วๆนะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดีทักทายเช่นกันนะจ๊ะเดิมเพื่อนๆเอ้ย สวัสดีนะจ๊ะทักทายกันหนึ่งดวงหนึ่งร้านดวงตาข้าวก็ทำเผื่อด้วยนะจ๊ะ ฝากท้องด้วยคนนะจ๊ะวันนี้ อ๋อ อะไรเอ่ยขึ้นมาแนนก็เราก็มาแสดงตัวตนให้ AI รู้ว่าเราก็ยังทำงานอยู่นะจ๊ะ เราก็ยังทำงานอยู่ได้กิจนะจ๊ะกับเจวันยังเปิดตาไว้หรือเจวันไปแล้วนะจ๊ะกินข้าวอะไรก็ทักทายทำเผื่อสมคิดด้วยนะจ๊ะอยู่เมืองไทยทำกับด้วยนะจ๊ะเช้านี้ไปกินข้าวที่เมืองไทยดีกว่า เบื่อกับข้าวแคนาดามีแต่ซ้ำๆซากๆเพื่อนๆ อาหารก็มีก็มาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้วันศุกร์ก็เลยได้ มีเวลาพักผ่อนจ้าก็ได้มาเปิด ทุ่มครึ่ง เดิมๆเพื่อนๆเอ้ย สวัสดีนะจ๊ะทักทายกันหนึ่งดวงหนึ่งร้านดวงตาเดาไปนะจ๊ะสะกดถูกมั่งไม่ถูกมั่ง สองดวงตาที่อยู่กับเราก็ทำคอมเมนต์ทักทายกับเพื่อนๆเป็นอะไรสวัสดีจ้าคุณอะไรคิส กำลังรับชมเชิญเข้ามาทักทายกับเพื่อนๆได้เลยนะจ๊ะผ่านวันไปทำงานก็จะไม่เห็นหน้าสมคิดนะจ๊ะก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะเสาร์อาทิตย์เราก็จะไปสัมผัสแดดมาแล้วดีใจมากนะจ๊ะวันนี้มีแดดออก แดด ออก เราก็ไปสัมผัสเพราะว่าเรา ทักทายเยี่ยมเยียนเพื่อนๆกันได้ สวัสดีค่ะอะไรเนอะ จุอะไรเอ่ย ไม่ติดลบจ้า temperature 10 องศานะจ๊ะ ไม่ได้ลบอะไรนะจ๊ะถ้าลบไปถึงจะหนาวจ้ะเพื่อนๆวันนี้ ก็สบายสบายอากาศ10 องศา เราก็ออกไปข้างนอกมาแล้วจ้าใบพรึบพรับพรึบพรับไวมากเพื่อนๆเอ๋ยอาทิตย์หน้านี่เนี่ย แตกใบอ่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เอสคูณ4อ่านเดาไปนะจ๊ะสะกดถูกมั่งไม่ถูกมั่ง สองดวงตาที่อยู่กับเราก็ทำคอมเมนต์ทักทายกับเพื่อนๆเป็นอะไรคะแนนได้แต้มไม่ได้แต้มก็ไม่ได้ ละขอให้ได้ทำงานก่อน สวัสดีทักทายกันนะจ๊ะวันนี้ก็มาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้วันศุกร์ก็เลยได้ มีเวลาพักผ่อนจ้าก็ได้มาเปิด ทุ่มครึ่ง ได้คะแนนได้แต้มไม่ได้แต้มก็ไม่ได้ ละขอให้ได้ทำงานก่อน สวัสดีทักทายกันนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะกับเจวันยังเปิดตาไว้หรือเจวันไปแล้วนะจ๊ะกินข้าวอะไรก็ทักทายทำเผื่อสมคิดด้วยนะจ๊ะอยู่เมืองไทยทำกับข้าวก็ทำเผื่อด้วยนะจ๊ะ ฝากท้องด้วยคนนะจ๊ะวันนี้ อ๋อ อะไรเอ่ยขึ้นมา เดิมเพื่อนๆเอ้ย สวัสดีนะจ๊ะทักทายกันหนึ่งดวงหนึ่งล้านดวงตาทักทายเยี่ยมเยียนเพื่อนๆกันได้ สวัสดีค่ะอะไรเนอะ จุอะไรเอ่ย อ่านเดาไปนะจ๊ะสะกดถูกมั่งไม่ถูกมั่ง สองดวงตาที่อยู่กับเราก็ทำคอมเมนต์ทักทายกับเพื่อนๆเป็นอะไรไม่มี snow แล้วจ้า snow ก็หยุดตกไปชั่ว ไม่กี่เดือนประมาณ3 เดือน4 เดือน เดี๋ยวก็มาอีกแล้ว ชื่อจุอะไรคะ สวัสดียามเช้าค่ะมาส่งพลังบวกกำลังใจนะคะสวัสดีจ้าคุณอะไรคิด กำลังรับชมเชิญเข้ามาทักทายกับเพื่อนๆได้เลยนะจ๊ะผ่านนี้เราก็มีเหตุการณ์อะไรก็จะมาเล่าบอกกันเนาะว่าตอนนี้ อากาศบ้านเรานะจ๊ะแคนาดาตอนนี้ ที่เปิดไว้ให้สมคิดนะจ๊ะขอบคุณมากนะจ๊ะสมคิดก็ไม่อยากใส่แว่นหรอกไม่ใส่แว่นแล้วก็อ่านไม่ออก ตอนนี้แล้วก็เพื่อนแล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์เลยจ้าน้องอะไรเอ่ยภาษาอังกฤษมา2 คนนะจ้าเมื่อกี้ สองคนภาษาอังกฤษข้าวก็ทำเผื่อด้วยนะจ๊ะ ฝากท้องด้วยคนนะจ้าวันนี้ อ๋อ อะไรเอ่ยขึ้นมาสโนว์ นะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ ยังไม่มาก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะใครผ่านวันไปทำงานก็จะไม่เห็นหน้าสมคิดนะจ๊ะก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะเสาร์อาทิตย์เราก็จะไป ชื่อจุอะไรคะ สวัสดียามเช้าค่ะมาส่งพลังบวกกำลังใจนะคะจะหนาวจะเพื่อนๆวันนี้ ก็สบายสบายอากาศ10 องศา เราก็ออกไปข้างนอกมาแล้วจ้าแนนก็เราก็มาแสดงตัวตนให้ AI รู้ว่าเราก็ยังทำงานอยู่นะจ๊ะ เราก็ยังทำงานอยู่ได้ข้าวก็ทำเผื่อด้วยนะจ๊ะ ฝากท้องด้วยคนนะจ้าวันนี้ อ๋อ อะไรเอ่ยขึ้นมา ไลฟ์ทีไรก็ ภาพจะตัดภาพของอีชั้นไปเรื่อยเมื่อกี้ก็หมุนติ้วๆนะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดีทักทายเช่นกันนะจ๊ะอร่อยก็พอแก้อยากแก้หิวไปได้จ้ะมะม่วงไม่เยอะเหมือนเมืองไทยสวัสดีทั้งสองดวงตานะจ๊ะคุณซื่อภาษาอังกฤษ ยูสนีทักทายวันนี้วันเสาร์ก็จะได้เห็นหน้าพรุ่งนี้ สวัสดีทั้งสองดวงตานะจ๊ะเจ๊วันทำอะไรอยู่จ๊ะตื่นแต่เช้าไลฟ์ทีไรก็ ภาพจะตัดภาพของอีชั้นไปเรื่อยเมื่อกี้ก็หมุนติ้วๆนะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดีทักทายเช่นกันนะจ๊ะ ไอ้เฟซบุ๊กอย่าตัดฉันนะ อีกแล้วจ้าพี่น้องอุปสรรคอีกแล้วกำลังแพร่ภาพไม่นี่เราก็มีเหตุการณ์อะไรก็จะมาเล่าบอกกันเนาะว่าตอนนี้ อากาศบ้านเรานะจ้าแคนาดาตอนนี้ ขอบคุณมากค่ะจุลีเจวันฝากสวัสดีเพื่อนๆรอบห้อง ที่จะเข้ามาทุกคนนะคะเจกิตนะจ้ากับเจวันยังเปิดตาไว้หรือเจวันไปแล้วนะจ้ากินข้าวอะไรก็ทักทาย ทำเผื่อสมคิดด้วยนะจ้าอยู่เมืองไทยทำกับ <laughs> X คูณ 10 <laughs> พูดไม่ถูก <laughs> ส่งภาพตรงไปให้นะจ๊ะ สวัสดีจ้าคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยนะจ้าเพื่อนใบพรุบพรับพรุบพรับไวมากเพื่อนๆเอ๋ยอาทิตย์หน้านี่เนี่ย แตกใบอ่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะ X คูณ 4วันไปทำงานก็จะไม่เห็นหน้าสมคิดนะจ๊ะก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะเสาร์อาทิตย์เราก็จะไปก็อร่อยก็พอแก้อยากแก้หิวไปได้